สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของน้องออร์แกนนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นในหกเก้าแปดนะครับ เสียดายนะครับเลยออกเก้าสามสามเก้านะครับมี เอฟ ซี ว่าแปดกับสามมันตัวเดียวกันนะเฮาก็บ่ได้คิดปานนั้นนะครับก็เสียดายอยู่ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ เอาลองตามต่อพี่น้องสำหรับในทางของน้องออร์แกนนะครับให้มาแล้วสามตัวคือเอานะครับเลขบ่หลายตัวเพิ่นให้มาแค่สามตัวหางเดียวลองไปติดตามเพิ่นให้ตัวใดครับ ลองไปฟังบทสัมภาษณ์ระหว่างหมอรวยกับพี่วุฒินะครับ หลานเพิ่นให้มาเลขสามตัวเป็นตัวใดก็ลองไปรับฟังนำกันเนาะว่าพี่วุฒิหลานเพิ่นให้มาตัวใด เดี๋ยวหมอรวยโชว์พร้อมเนาะที่เพิ่นพิมพ์ส่งมาให้นะครับ เป็นตัวใดก็ลองไปชมไปฟังกันครับ เอาขอโทษหลายพี่น้อง นึกว่าเจ้าของกดบันทึกแล้วนะครับบาดมาเบิ่งบ่ได้กดบันทึกเสียงไว้นะครับเอาเสียดายว่าเป็นหยังครับมาเบิ่งนำหมอรวยเว้าเองก็ได้เนาะนะครับเอาน้องออร์แกนก็ส่งให้มาแล้วเด้อนะครับ เป็นเลขสามตัวคือเก่านะครับให้มาบ่หลายตัวนะครับสำหรับน้องออร์แกน แล้วก็มีเลขพี่วุฒิก็บ่หลายตัวคือกันเนาะน้องออกัสก็ได้พิมพ์มาให้พี่วุฒิแล้วเด้อนะครับพี่วุฒิเลยส่งมาให้หมอรวยกับแนวทางเพิ่นมานำนะครับ ฝากครั้งนี้แหละเพิ่นว่านะครับ ลองไปเบิ่งนะครับ ว่าน้องออแกนให้มาตัวใดนะครับเป็นเลขสามตัวพิมพ์มาให้นะครับ เพิ่นจะบ่บอก คนถามก็บ่บอกนะครับเมื่อก่อนก็เสียดายอยู่อืมนะครับ เอาวันนี้ตามต่อสำหรับน้องออร์แกนเด้อนะครับ ก็ลองไปติดตามเบิ่งนะว่าเพิ่นให้ตัวใดอืมพี่วุฒิก็ส่งมาแล้วนะครับ เลขพี่วุฒิก็มีมานำนะครับ เป็นเลขสามตัวคือกันเลขบ่หลายตัวเนาะเป็นเลขคำนวณเพิ่นเพิ่นคำนวณเลยแต่ว่าบ่ได้หลายคือหมู่นะครับก็ลองไปติดตามเลขพี่วุฒินำนะมาเลยกะว่าอัดเสียงคักแล้วลืมอัดอะไรบัดกดอัดไว้แต่บัดเบรกไว้ลืมกดบันทึกเลยท่านนะครับ ก็เลยบ่ได้เสียงเพิ่นก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นอีกก็เลยเอ้ามาเลยขอบอกแทนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับในทางของน้องออร์แกนกับพี่วุฒิเด้อนะครับอืมมื้อนี้หมอเลยก็มาเฝ้าพ่ออยู่โรงพยาบาลด้วยกันพี่น้องเอ้ยนะครับ ตาสำบ่สำบายนะครับ คุณพ่ออืมเป็นไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะผู้เฒ่าแปดสิบหกปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะรักษายากนะครับ อืมถือว่าอาการหนักอยู่นะครับก็ถึงมาหาคลิปนะครับถึงเฝ้าพ่อนะครับก็ลำบากจักหน่อยเอานะครับก็เฮ็ดไปนะครับหน้าที่เฮาก็มีครับพ่อเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะครับพักก็บ่ได้เนาะพักก็สิบ่มีรายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าดูแลพ่อนะครับเนาะเอาไปเบิ่งแนวทางของน้องออแกนกันครับว่าวันนี้เพิ่นให้มาตัวใดนะครับขออนุญาตเว้านำจักหน่อย เวลาก็ต้องให้ได้แปดนาทีเนาะต้องตัดสั่งรายได้นะครับ เอาก็ฟังไว้นำกันเล่นนำกันก่อนฟังไว้นำกันก่อนนี่แหละนะครับ เอาแนวทางก็มาแล้วเด้อนะครับสำหรับน้องออร์แกน เลขสามตัวนะครับ รู้สึกว่าตัวเพิ่น จะบ่นั่นเด้อพี่น้อง อืม เพิ่นจะบ่ เว้านะครับเพิ่นจะมีแต่เขียน ส่งพิมพ์มาให้พ่อเพิ่นนะครับเนาะคือพี่บุตรนี่แหละ เอาก็ คอยชมนะครับ ว่าเพิ่นเขียนให้ตัวใดเพิ่นเขียนให้แล้วเฮาก็สิไป แปลงตัวเลขจักหน่อยเนาะนะครับ ว่าเลขสามตัวตัดได้จักคู่เนาะครับเนาะอืม สิได้กลับหัวบ่ก็ลองไปเบิ่งนำกัน สำหรับน้องออร์แกน แนวทางบ่หลายตัวเด้อนะครับ ปู่สามเงาให้มาแล้วนะครับ ปู่สามเงา เอ่อแม่เขียวน้อยลงให้ตะมื้อเช้าก่อนหมู่เลยเด้อนะครับ เอฟ ซี ว่าบ่เห็นแม่เขียวน้อยนะครับก็ กดเข้าไปหน้าช่องเด้อนะครับจนจะเห็นอย่าไปพยายามเบิ่ง แต่คลิปเด้งเนาะนะครับบางครั้งก็บ่เด้งคือกัน นะครับแม่เก๋ก็ลงไปแล้วนะครับ อาจารย์อีทอาจารย์สมหมายเนาะ อืม เอาเนาะครับเบิ่งน้องแกนส่งมา ลูกวันนี้ท่านอืม ก็หนูส่งให้แล้วแปดห้าเก้าท่าน เค เคท่านพอมันว่านะครับเอานี่เป็นลายมือของพี่วุฒิเด้อนะครับเขียนมาให้เบิ่งนะครับ อืมก็ย่านบ่ชัดเจน หมึกมันน้อยเนาะเดี๋ยวมาเลย เขียนให้โชว์เจนึงเนาะจังจะได้ชัดเจนนะครับ เอาตามนี้นะครับน้องเอาแกนให้มาแปดห้าเก้านะครับพี่วุฒิเพิ่นมักหาแปดเก้าก็เลยกลับมาให้พร้อมเนาะมันเลยตัดให้แปดเก้าแปดห้าห้าเก้าเก้าแปดห้าแปดเก้า ห้านะครับส่วนพี่วุฒิให้มาแปดสองแปดนะครับตัดให้สองแปดแปดสองแล้วก็แปดแปดนะครับในทางพี่วุฒิฝากมาคือกันเป็นเลขคำนวณแต่ของน้องน้อยแกนเนี่ยเป็นเลข เด็กมีเส้นนะครับเพิ่นเขียนให้แล้วก็ส่งมาเลย เอาก็ลองไปเบิ่งเด้อนะครับว่างวดนี้ น้อง ออร์แกนเพิ่นให้มาตัวใดเนาะนะครับ ก็ตามนี้ล่ะนะครับเบิ่งเอาเด้อนะครับห้าแปดเก้าเลขสามตัวนะครับตัวเดียวเขียนแคน เนาะเลขบ่หลายตัวนะครับเพิ่นได้มักเลขคำนวณพี่วุฒิก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสองแปดสองนะครับ สองแปดแปดสองแปดแปดนะครับในทางกับบ่หลายตัวดอก โอ้เลยกะ ลงให้เด้อนะครับมื้อนี้ก็บ่สำบายกันนะครับ เป็นปวดปวดหัวนะครับยันไปฉีดยาอยู่ เทิงเฝ้าพอเทิงของป่วยนะครับ โอ้ยเอาเลี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เฝ้าพ่ออยู่โรงพยาบาลนี่แหละครับมื้อนี้แต่ก็รู้สึกปวดหัว เวียนหัวนะครับสงสัยได้ไปฉีดยาอยู่ นะครับ ก็ลูกสาวเป็นผู้เฝ้าดูแลนะครับเนาะ คุณตาก็มีแต่นอนฉีดยานะครับ อืม ก็ต้องคอยเบิ่งคอยแย่งไปเนาะ เดี๋ยวเราว่าคุณตาจะเป็นจังไดนะครับ ถือว่าเอาเลี้ยงอยู่นะครับ หมอรวยก็บ่ค่อยมีแห้งดอกช่วงนี้ เทิงบ่มีแห้งเทิงพอป่วย กฐินก็จ่อมาแล้วนะครับเอา อืมจะได้ไปกฐินบ่นะครับ เอาก็ตามกันต่อนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งในทางของน้องแกนกันนะครับ เพิ่นให้มา ก็เป็นแปดห้าเก้านะครับกันห้าเก้านำแน่ นะครับห้าแปดเก้าก็ได้นะครับตัวตัวไหนแขนคือแปดห้าเก้าล่ะ ตัดให้แปดเก้าแปดห้าห้าเก้าเก้าแปดห้าแปดเก้าแปดก็กลับไปก็มาซื้อพี่น้องเดี๋ยวว่าหลายตัวเนาะ ส่วนพี่บุญมาแปดสองแปดเด้อนะครับก็ตัดเอาสองแปดแปดแปดเนาะ คนรวยก็ให้มาแล้วนะครับก็ลองไปติดตามรับชมกัน มักตัวใดก็เรียกเอาส่วนของ อย่างไรท่านไรอาจารย์ก็ลงให้เบิดแล้วล่ะนะครับอืม อย่างนี้ว่าปูสำเงามีเพิ่มเติมมานะครับ ก็สิพยายามตัดลงให้ได้เบิ่งเนาะนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอรวยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปเนาะ ฝาก เบิ่งให้เด้อนะครับขำโฆษณานะเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับสนับสนุนหมอรวยไปทางหนึ่งนะครับก็สิมีรายได้นะครับ เพื่อดูแลพ่อนะครับแล้วก็ ลูกนะครับส่งลูกเรียนนำกันเอาขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขกันนำกันเด้อครับหมอรวยขอจบไลฟ์จบคลิปกับเท่านี้เด้อนะครับเบิ่งตัวเลขเอามักตัวใดเรียกเอาคัดสรรเอาเด้อนะครับสวัสดีครับ